เพจประชาสัมพันธ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชรายงานว่านายพิชัยวัชระวงศ์ไพบูลย์ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรบุรีเปิดเผยถึงกรณีภาพจากกล้องดักถ่ายสัตว์ป่าว่าสำหรับกรณีดังกล่าวนายมานะเพิ่มพูลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้นำภาพถ่ายจากกล้องดักถ่ายสัตว์ป่า Camera Trap ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานมาทำการตรวจสอบพบภาพสัตว์ป่าที่หายากมากในธรรมชาติและกำลังจะสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติ คือ จระเข้น้ำจืด หรือ จระเข้สายพันธุ์ไทย โครโคไดลัสสยาเมนซิส ในต้นน้ำของแม่น้ำเพชรบุรี เหนือบ้านโป่งลึกและบ้านบางกลอย ยืนยันสถานะภาพยังคงอยู่ได้ ซึ่งจากการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวไม่พบภาพจระเข้มานาน แต่ในการพบครั้งนี้ยืนยันได้ว่ามีมากกว่าหนึ่งตัวที่เจ้าหน้าที่สามารถบันทึกภาพได้ จากที่เฝ้าติดตามมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันในอนุสัญญาของไซเตสได้ขึ้นบัญชีจระเข้น้ำจืดไว้อยู่ในบัญชีหมายเลขหนึ่ง